สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องยูทูบดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการเบิ่งคลิปวิดีโอ เบิ่งคลิปใดแชร์คลิปนั้น เบิ่งยามใดแชร์ยามนั้น เป็นแฮงใจนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยากมาคุยถึงเรื่องสาวน้อยสะเดิดแบนด์พี่น้องคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่บอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง คิดเร็ว ทำเร็ว คิดปั๊บเฮ็ดปุ๊บนะ เฮ็ดทันทีคือว่าเนาะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ อันองค์ประกอบบ่ทันแล้ว งานเข้ามาคือว่าเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องคะ ก่อนที่เพิ่นจะนอน หลังจากไลฟ์สดจบมื้อเช้านี้เนาะ ไลฟ์สดช่วงตี 5 กว่าๆ นี่ มานอนตอน 7 โมงเช้า 48 นาที เวลานอนว่าซั่น เพิ่นได้โพสต์ขึ้นมาว่า ผมพอฮู้โชคชะตาของการทำงานในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้อยู่ครับ บุคลากรนักแสดงเยอะที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมา ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นสาวน้อยมา แสงสีเสียงอลังการกว่าทุกๆ ปี การลงทุนและค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดของสาวน้อย คาดว่าจะเป็นหมอลำเพลินฟิตเนส วงเล็บเฮ็ดเอากล้ามเพิ่นว่านะคะ <laughs> กะซ่างว่าซั่นเนาะ เพราะอยากเฮ็ด ฝันดีครับ 7 นาฬิกา 48 นาที เวลานอนเพิ่นว่า แต่ว่าพี่น้องคะ พอเห็นเพิ่นโพสต์แบบนี้ สาวน้ำยืนอยากพาพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งโพสต์ที่เพิ่นโพสต์ก่อนหน้านี้ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่สาวน้ำยืนเห็นในความเป็นบอสโจเนี่ย คือเฮ็ดงานอยู่ตลอด เฮาฮู้กันอยู่แล้ว เฮ็ดงานอยู่ตลอด คิดแต่เรื่องงานคือว่าเนาะ แล้วเป็นคนที่คิดเร็ว ทำเร็ว บ่แม่นคิดเร็วทำเร็วแบบบ่ไตร่ตรอง ทุกอย่างผ่านการไตร่ตรอง คิดเร็ว ทำเร็ว ก้าวล้ำนำหน้านำสมัยว่าซั่นเนาะ แล้วก็ใช้สื่อโซเชียลอย่างชาญฉลาดพี่น้อง เป็นผู้ประสบความสำเร็จทางการใช้สื่อโซเชียลนะคะ นี่เพิ่นคิดเรื่องสาวน้อยสะเดิดแบนด์นี่พี่น้องคะ เพิ่นคิด เพิ่นกะเว้ากันกับเสี่ยนนท์แม่นบ่ แล้วกะหลังจากนั้นโปรเจกต์นี้แค่คิด ก็มีผู้ ก็มีผู้ติดต่อน่ะพี่น้อง นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่ว่าซั่น <laughs> เห็นไหมว่าซั่นเนาะ ตอนนี้หลังไมค์โบรกเกอร์ เตรียมจองคิว วางคิวเข้าผับ ร้านอาหาร วางงานคาราวาน งานแฟร์ งานกาชาด งานต่างๆ ศิลปินสาวน้อยในนามสาวน้อยสะเดิดแบนด์ พี่น้อง สะเดิดแบรนด์นะคะ ศิลปิน 2 ถึง 3 คน แดนซ์ประมาณ 6 คน นักดนตรีเริ่มรับงานวันที่ 24 กันยายนนี้ ราคาไม่แรง สนใจโทร 061 9393 915 นะคะ เนี่ย คิดปั๊บ โพสต์ปุ๊บ แม่นบ่พี่น้อง ทั้งๆ ที่เบิ่งติล่ะ ศิลปินก็ยังบ่ทันได้ครบอยู่พี่น้อง แต่ในหัวสมองเพิ่นคิดไว้ก่อนแล้ว ว่าต้องมีนักร้องประมาณนี้ แล้วก็มีแดนเซอร์ประมาณนี้ บ่ดนพี่น้อง สรุปปีนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรมากมาย บริหารสี่ชุด เพิ่นว่าสี่ทีม และค่ายเพลง หนึ่งนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สอง รถแห่สาวน้อย หนึ่ง รถแห่สาวน้อย สอง แม่นบ่ อย่างที่สาม อย่างที่สี่ก็คือสาวน้อยสะเดิดแบรนด์นะคะ และค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ขนาดเพิ่นว่าสี่อย่างเด้นี่ นี่ห้าแล้วเด้พี่น้อง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ห้าอย่างแล้วเด้ แต่ละทีม แต่ละชุด ใช้บุคลากรของใครของมัน เพิ่นว่าทั้งสี่วงแม่นบ่ อย่างที่ห้าก็เป็นค่ายเพลง เป็นนายห้างพี่น้อง เป็นนายห้างโจนะคะ <laughs> เป็นนายห้างโจ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย คิดเร็วทำเร็วนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ในขณะที่ลูกๆ เพิ่นเนี่ย เพิ่นก็โพสต์อีก ลูกๆ เพิ่น พ่อมาหาเงินให้ลูกๆ ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ลูกๆ ก็สู้ๆ และตั้งใจฝึกซ้อม เพื่อผลงานด้านหน้าเวทีจะได้ยิ่งใหญ่อลังการ ประทับใจเจ้าภาพและแฟนๆ สู้ๆ เด้อลูกๆ ทุกคน พ่อให้กำลังใจ โจ ยมนินทร์ ในขณะที่เจ้าของก็เมื่อย ในขณะที่เจ้าของก็สู้ เจ้าของก็ต้องการกำลังใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้และบ่ลืม ก็คือให้กำลังใจทุกคน ให้กำลังใจลูกๆ ที่อยู่โดม ที่กำลังซ้อม ที่กำลังเตรียมงานเพื่อฤดูกาลหน้าพี่น้อง เป็นทั้งผู้ให้ และเป็นทั้งผู้รับในเวลาที่เหมาะสม พี่น้อง นี่คือบอสโจ ยมนินทร์ เพิ่นเองก็ต้องการกำลังใจ เพิ่นเองก็สู้คือกันแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกันเลยพี่น้อง แล้วก็นี่น้องชมพู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่สาวน้ำยืนเห็นน้องชมพู่แสดงนี่ยังคิดประทับใจอยู่ว่า เอนเตอร์เทนได้เลยคนนี้นะคะ เปิดตัว พี่น้อง คิดเร็ว ทำเร็ว เปิดตัวทันที เปิดตัวศิลปินสาวน้อยสะเดิดแบรนด์นะคะ ชมพู่ สุภาวดีนะคะ ครบเครื่อง ร้องเล่นเต้นรำ หมอลำอินดี้ สายม่วน สายสะเดิด ครบองค์ประกอบ เพิ่นว่า และยังเหลือว่าซั่นเนาะ โควตาเด้พี่น้อง โควตาจากรับสมัคร เพิ่นอยากรับ ต้องการรับสมัครเนาะ ผู้หญิงอีกหนึ่งคนค่ะ จุดๆๆ ไว้เลย ผู้ใดสนใจทักมา ทักไปหาหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดคิดว่าเจ้าของข่อยนี่ละจังซี้นะ ฮ้องร้องเล่นเต้นรำได้ เอนเตอร์เทนได้นะคะ แสดงตัวตนออกมาพี่น้อง เอาความสามารถของเจ้าออกมา แล้วทักไปหาหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นว่ากับคอนเซปต์ชมพู่เพชรพลอย สาวน้อยสะเดิดแบรนด์พี่น้อง ชื่อใหม่แม่นบ่คะนี่หรือจั่งใด ชมพู่เพชรพลอย สาวน้อยสะเดิดแบรนด์นะคะพี่น้อง ตาฮัก ตาฮักพี่น้องเบิ่งติล่ะนะ แม่นบ่ นี่ละ นี่ละ ผู้ใดที่มีความสามารถเด้อค่ะเด้อ ทักไปพี่น้อง ยังมีโควตาอีกหนึ่งคนนะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะพี่น้อง ทักไปเด้อพี่น้อง คิดเร็วทำเร็ว งานก็เข้าเร็วพี่น้อง งานเข้าเร็ว ก้าวล้ำนำสมัยบนโซเชียลนะคะ เป็นสายโซเชียลที่ประสบความสำเร็จแฮงพี่น้องค่ะ สำหรับบอสโจนะคะ นี่เมื่อคืนกะแล้วงานจากแก่งคอย สระบุรี มื้อนี้พักมื้อหนึ่งพี่น้อง นี่ เมื่อ 6 ชั่วโมงที่ผ่านมา สาวน้อยสะเดิดแบรนด์ ยังไม่เปิดวง งานมาอีกแล้ว ขอบคุณสองคิว ผับใหญ่ เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้อง โรงเหล้ามิตรภาพ ผับใหญ่เด้นี่ โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นพี่น้อง แล้วก็โรงเหล้ามิตรภาพโคราชเนาะ รอคอนเฟิร์มวันที่ครับ เพิ่นว่านั่นพี่น้องคะ งานมาแล้วนะคะ นักฮ้องยังได้บ่ทันครบซ้ำพี่น้อง งานมาแล้ว เพราะความเชื่อมั่น เพราะเขาเอิ้นว่าสายป่านพี่น้อง สายป่านของบอสโจกับโบรกเกอร์ต่างๆ กับผู้จัดงาน คือเพิ่นมีสายสัมพันธ์ต่อกันนะคะเนี่ย ด้วยความเชื่อมั่น แล้วคนนี้ทำเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงอะนะพี่น้อง คนนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดจริง เว้าคำใดเฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดคำนั้นตามที่เว้าจั่งซี้เนาะ คือบ่เฮ็ดให้ผู้จ้างผู้จัดผิดหวังพี่น้อง ทุกคนก็เลยเชื่อมั่น ขอบพระคุณพี่ชายผมครับ ท่านกำนันเชน ไม่ผิดหวังแน่ครับนะ เพิ่นกล้าการันตีนะคะ กล้าที่จะนำเสนอ กล้าการันตีพี่น้อง แล้วก็บ่เคยเฮ็ดให้ เพิ่นบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง คือว่าเนาะ ผู้ที่จัดงานผิดหวังนั่นนะพี่น้องค่ะ สาวน้อยสะเดิดแบรนด์ พี่เคโบรกเกอร์ นานมาอีกแล้ว มาผับใหญ่ๆ ที่ กทบ. พี่ขอจองนะ มีที่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ คือฟอร์มทีมบ่ทันแล้วส่ำเด้พี่น้อง เพิ่นขอจองมาแล้วเนี่ย พร้อมเมื่อไหร่บอกเลย พร้อมวางคิวยาว ยาว ว่าซั่น จัดไปครับ เพิ่นว่า ยังบ่ทันได้พร้อมเด้พี่น้อง แค่คิดและบอกกล่าว แม่นบ่คะ แค่นี้พี่น้องผู้เป็นโบรกเกอร์มืออาชีพ ผู้จัดงานมืออาชีพ พร้อมที่จะสวนลัดทันที นี่เขาเอิ้นว่ามีสายป่านต่อกันพี่น้อง นี่ละเพิ่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ผมฮู้โชคชะตาของการทำวงในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้อยู่ครับ ว่าซั่นเนาะ บุคลากรนักแสดงเยอะที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมา ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นสาวน้อยมา แสงสีเสียงอลังการกว่าทุกๆ ปี การลงทุนและค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดของสาวน้อย คาดว่าจะเป็นหมอลำเพลินฟิตเนส เพิ่น <laughs> มีวงเล็บอารมณ์ดี คือบ่ว่าจะเมื่อยจะยากส่ำใดพี่น้อง เสน่ห์ของบอสโจอีกอย่างหนึ่งพี่น้องค่ะ เฮาจะเห็นเพิ่นแฝงด้วยอารมณ์ดีอยู่ในหั้น เฉกเช่นเดียวกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องสังเกตบ่คะ เสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งก็คือ บ่ว่าจะงานอยู่ไสจั่งใดก็ตาม เขาจะหยอดเสน่ห์ หยอดเสน่ห์ หยอดความตาฮัก ถือว่าเป็นมุก หรือว่าเป็นอารมณ์ขันอยู่ในโต คือเป็นความอารมณ์ของศิลปินนะคะพี่น้อง เป็นศิลปินความตาฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันเลยค่ะ คือกันกับบอสโจ พี่น้องคิดคือกันบ่ คิดคือกันบ่ นี่ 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 อันคาดว่าจะเป็นหมอลำเพลินฟิตเนส วงเล็บเฮ็ดเอากล้าม เพิ่นว่า <laughs> ในที่สุดก็ต้องบอกว่ากะซ่าง เพราะอยากเฮ็ด ฝันดีครับ 07.48 เนี่ย เป็นเวลานอนเด้เพิ่นว่านะคะ 7 นาฬิกา 48 นาที เวลานอน เพิ่นว่า เบิ่งติล่ะพี่น้อง คนอีหยัง หายใจเข้าหายใจออก มีแต่งาน มีแต่คนรอบข้าง นี่คือบอสโจ ยมนินทร์ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้น เฮาในฐานะ FC เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจ ซอยบอสโจ ซอยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ บ่ช่องทางใดก็ช่องทางหนึ่งพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่า FC ทุกท่านพร้อมที่จะซอยกันแบบนั้น แม่นบ่คะ ผู้ใดพร้อมที่จะไปนำกัน คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามคลิปวิดีโอพี่น้องคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ